ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บุญกิยาพันธ์ครับ คุยให้ท่านได้ฟัง และก็ช่วงเวลานี้ เรากำลังระดมตอบปัญหา แฟนๆรายการกันนะครับ อ้าวคราวนี้ ก็มาถึงอีกคำถามหนึ่ง อันนี้ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของมะรุม ท่านบอกว่างี้ครับบอกว่า ดิฉันตัดกิ่งมะรุม เพราะไม่ต้องการให้สูงเกินกำลัง ที่ควบคุมได้ ทำอย่างนี้มาหลายปี เพิ่งเห็นว่าที่ลำต้น มีรอยคล้ายๆถูกเจาะ มีขุยออกมากองตามโคนต้น ที่แผล มีสิ่งคล้ายยาง และมีรอยแตก แนวตั้ง เรียนถามว่าเป็นเพราะแมลงหรือโรคคะ อ่าถ้ามันมีขุยออกมาที่ โคนต้นเนี่ยนะ อย่างนี้มันต้องมีแมลง ที่เข้าไปเจาะชัย นะครับ วิธีการอย่ากลัวครับ อย่ากลัวคืออะไร นะก็ไม่ต้องไปเสียดายหรอก เพราะอะไรครับมันลุมเนี่ยมันแตกกิ่งใหม่ง่ายมากๆนะครับ ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งแล้วก็รวบรวมเอากิ่งที่มีรอยเจาะเป็นขุยเป็นอะไรเนี่ย เอาไป รวบรวมไปเผาทำลาย แต่ที่ท่านบอกว่าไม่ให้สูงเกินกำลังควบคุมได้หมายความว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิต จะเก็บฝักจะอะไรเงี้ยมันก็ยุ่งยากใช่ไหมฮะ ไอ้อย่างนี้ก็อย่างที่บ้านผม นะครับมันมีมะรุม ติดที่มาตั้งนานแล้ว แล้วก็สมัยหนึ่งเนี่ย เคย ดูโทรทัศน์เสียสตังค์ แล้วเผอิญไอ้จานดาวเทียมมันไปติดตรงนั้น แล้วมันก็สูง พอมันสูงปุ๊บมันก็บังจานดาวเทียม ผมก็ต้องคอยตัดเรื่อย พอตัดแล้วเราก็พบว่าเออมันแตกกิ่งใหม่ออกมาเยอะแยะ ง่ายดายมากมายก่ายกอง นะครับ ทีนี้ ไอ้กิ่งมะรุมเนี่ย บางทีเวลาเราตัดมานะผมขี้เกียจตัดบ่อยๆ ผมก็ตัดถึงโคนเลยฮะ พอตัดถึงโคนเนี่ย ไอ้ต้นมะรุมมันก็ กิ่งใหญ่ ใหญ่ขนาดไหนขนาดเท่าข้อแขนเนี่ยครับ นะฮะอ้าว ผมก็ เห็นหน้าบ้าน ดูแล้วมัน ก็เป็นดินแข็งๆแน่นๆนะครับ อ่าผมก็เอา กิ่งมะรุม นะฮะแล้วก็มีวงยางอยู่สองวง เอากิ่งมะรุม ปลูก นะครับโอ้โหปรากฏว่า มันเติบโต นะมันเติบโตโตง่ายเป็นเร็ว เอากิ่งขนาดกิ่งใหญ่ๆเนี่ยปักลงไปเฉยๆนะครับ มันก็ออกราก นะแล้วที่สำคัญคือรากมันไปไกลนะ เออรากมันไปไกล มันก็เริ่มจะเจาะ พื้นบ้าน ผมก็เลยต้อง ตัด แล้วก็ ยกต้นที่อยู่ในวงยางนะ ออกมาแล้วไปปลูก เอาไปปลูกต่อก็ขึ้นง่ายอีกครับ เพราะฉะนั้นมะรุมนั้น ปลูกง่าย นะตาย ตายยากนะผมว่าตายยาก แต่ว่าบางคน ก็อาจจะเห็น การปลูกมะรุมเนี่ยบางคนก็ กินฝัก บางคนก็ กินใบ นะฮะ เออแล้วมันมา ดียังไง แล้วทำไมชาวบ้านไม่ปลูก ไอ้ที่ชาวบ้านเขาไม่ปลูกเนี่ย ก็เขาบอกว่าเป็นที่ชื่อ มะรุม นะบางทีฟังไม่ดีก็เป็นว่ามารุม ก็หมายความว่าปลูกแล้วกลัวจะมีคนมากุ้มรุมทำร้ายเนี่ยอันนี้ไป คำว่ามะรุมมารุม แต่ผมบอกว่าต้องแก้เคล็ด ไอ้ที่ว่ามะรุมหรือมารุมเนี่ย คือเขาพากันมามารุมมาตุ้มนะ เรียกว่ามีแต่คนนับหน้าถือตาไปมาหาสู่เป็นร้านค้านะครับคนก็มามารุมมาตุ้มซื้อของคิดอย่างนั้น ถามว่ามะรุมมันดียังไง ดีครับ คราวหนึ่งผมเคยให้อาจารย์พืชสวน เขียนบทความให้ นะท่านก็ระบุว่าในใบมะรุมเนี่ย มันอุดมไปด้วยธาตุพวกแคลเซียม นะฮะ มันให้มากกว่านมอีก นะครับแล้วก็คุณค่าอาหารดีเพราะฉะนั้นค่านิยมในการที่ปลูกมะรุม แล้วก็รอให้เกิดดอกแล้วก็ออกฝัก แล้วก็เอาฝักมะรุมไปแกงส้ม เรียกแกงส้มมะรุม ตอนหลังๆนี่ คนเขาก็เปลี่ยน ไม่รอให้เกิดฝัก นะพอมะรุมต้นโตมาเขาก็ตัดแต่ง พอตัดแต่งมันก็แตกกิ่งใหม่ใบใหม่ใบก็ออกมาเยอะ นะครับใบก็ออกมาเยอะพอออกมาเขาก็ตัดใบมา แล้วเขาก็ไปทำ มะรุมอัดเม็ดนะอ่าอันนี้มี แฟนรายการผมเนี่ยนะครับปลูกมะรุมอัดเม็ด นะครับทีนี้ <laughs> บางทีผมก็ ขี้เกียจเก็บ ฝักมะรุมมันต้นมันสูงมันยาวมันใหญ่ นะฮะผมก็ใช้วิธี อ่าพอปลูกปุ๊บกิ่งมันยืดมันยาว ผมก็โน้มกิ่ง โน้มกิ่งให้มันเตี้ยๆเสร็จแล้วมันก็เกิดดอกออกฝัก ห้อยกันตองแต่งตองแต่งไปหมด นะฮะก็เก็บง่าย คือถ้าเราเป็นนัก ปลูกต้นไม้หรือว่าคนปลูกต้นไม้ในยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า อย่ากลัว เรื่องการตัด เพราะถ้ายิ่งตัดมันก็ยิ่งแตกเพราะฉะนั้น เวลาท่านปลูกมะรุมเนี่ยอย่างคุณที่ถามมาเนี่ยนะ ไม่ต้องกลัวมันตายเลยครับ เจอแผลเจอ ไอ้ที่เป็นขุยตัดเลย ตัดทิ้งเอาไปเผาทำลายเลย นะแล้วก็ใส่ปุ๋ย ถ้าให้ดีก็ยี่สิบ สิบ สิบ นะหรือจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วเสริมด้วยยูเรียหน่อย นะครับ เดี๋ยวก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมาพรึบพรับ แต่ว่า เวลาปลูกก็ตั้งเป้า ว่าจะปลูกเพื่ออะไร ปลูก เพื่อ เอาไว้กินใบ อย่างนี้เราก็ตัดต่ำเตี้ยๆก็ได้ แตกใบ เดี๋ยวมันก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็ตัดกิ่ง นะ แล้วก็กินใบ แต่ถ้าจะปลูกเอาไว้กินดอกอันนี้ก็ต้องเอ่อกินฝัก ก็ต้องรอ ไอ้ต้นสูงขึ้นไป เกิดดอก ออกฝักมันสูงอยู่แล้วโดยธรรมชาติไปแล้ว แล้วเราก็เก็บฝักมานะครับ เอ่อเดี๋ยวนี้มีบางคน บอกว่า ปลูกแล้วเพาะขาย เพาะขายก็ง่ายๆเลยครับเอากิ่งมาปักชำลงไป เอาดินผสมใส่ลงไปในถุงปักจึกก็ขึ้นแล้ว นะ <laughs> บางคนบอกไม่รู้จะหารั้วอะไร ปลูกต้นมะรุมเป็นแถวเลย นะต้นมันก็ขวางทางเป็นเหมือนไม้รั้วแล้วก็แต่ว่า มันมันน่ารำคาญตรงที่มันต้องตัดบ่อย มันโตเร็วครับมะรุมเนี่ย นะอ้าวเพราะฉะนั้นที่ท่านถามมาอันนี้ก็ต้องน่าชื่นชมว่า ท่านเป็นผู้ที่ เรียกว่า เอาใจใส่ต้นไม้ มันสังเกต อันนี้นอกจากมะรุมนะครับ ไม่ว่าต้นไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยลำต้นเนี่ย ต้องดู ว่ามันเปลือก มันเรียบ นะมันแตกเป็นสะเก็ดหรือเปล่ามันมีขุยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องหาทางแก้ไขป้องกันแต่ที่ผมบอกให้ตัดออกเสียเนี่ยเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ แมลงนะมันก็จะ เขาเรียกว่ามันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้ก็ตอบให้ท่านได้ทราบนะครับอ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนบอกโอ้มันเอากิ่งเล็กๆไปปลูกมันช้าเดี๋ยวผมจะไปลองทำตามที่อาจารย์บอกเนี่ยครับกิ่งเท่าแขนเลย ผมก็ให้คนงานที่สวน ไปปลูก ปักจึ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 ก รดน้ำให้ชุ่มชุ่มหน่อยนะโอ้โห ขึ้นกันแบบ ว่องไวทันใจเลยนะเป็นแนวเลยครับที่บ้าน นะครับอ้าว ก็ เลิก ความคิด ว่าปลูกมะรุมเดี๋ยวคนจะมากลุ่มลุมทำร้ายตรงกันข้าม นะคนจะมามาลุมมาตุ้มเออขอใบมะยมเออมาใบมะรุมหน่อยเอาตัดเฮ้อ ขึ้นง่ายสบาย ขอฝักหน่อยเอาไปสิ ฝักแก่เอาฝักแก่ก็มีเมล็ดไง เอาเมล็ดไปเพาะ มันก็ขึ้นอีกนะครับไม่ยากเลยครับอ่าขอบพระคุณที่ท่านถามมานะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร